เคยมีปัญหาไหมครับ เคยมีไหม
มีอยู่แล้วปัญหามันมีทุกวัน
จะไปแคมปิ้ง โห โต๊ะเก้าอี้เนี่ยมันใหญ่ว่ะ
โอ้
ใส่รถก็เต็มแล้ว
ใช่เราจะมาลองดูวันนี้เรามีโต๊ะเก้าอี้ใช้ง่ายๆ
อ่าแล้วก็นี่คือรถที่เราเลือกมาคือรถรถขนาดกลางๆเล็กๆอ่า
ที่มีที่ใส่ของน้อยๆ
แล้วก็ โต๊ะเก้าอี้ที่เราเลือกมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า นั่งสบายด้วยแล้วก็มีขนาดพกพาได้สะดวกไอ้โต๊ะที่คุณเลือกมาเนี่ยโต๊ะเล็กๆป่ะนั่งกระปิ๋มกระปิ๋มป่ะ
โอ้ ไม่เล็กเดี๋ยวคอยดูนั่งได้สี่คนเลย
ของผมก็เลือกสำหรับโต๊ะสี่คนเก้าอี้สี่คน
อ้ามา
สามารถพกพาแล้วก็ไม่กินพื้นที่นั่งสบายของผมมีมาสองชุดให้เลือก
ของผมก็มีสองชุดเดี๋ยวก็ดูกัน
คุณมีกี่ชุด อ่าเรามาดูกัน เรามาดูชุดแรกของผมก่อน
อืมไหนดูสิ
อันนี้อยู่ใน นี่
อื
อันนี้จะเป็นโต๊ะพับที่มีความกว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
ม อืม
เก้าอี้พับรวบ มีทั้งเบาะสูงเบาะเตี้ยอีกสี่ตัว อยู่แค่นี้ครับพื้นที่ กินที่ไหมครับ มีพื้นที่ใส่โต๊ะใส่เต็นท์อีกสบายๆเหลือเฟือ
อ่าดูของผมดีกว่าแล้วถามว่ากินที่ไหมเนี่ย
อ่ะมาดูใช่ไหมกันไหม
นี่
นี่อะไรมาสด้าสอง
เห็นไหมมาสด้าสองเล็กที่สุดแล้วมีมาสด้าหนึ่งไหม
อ่า <laughs>
<laughs> มาดูรถคันเล็กๆชุดของผมบ้าง เฮ้ยเหมือนเหมือนไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เฮ้ย อ๋อ โอ้โห
แต่ขอ
นี่โต๊ะโต๊ะกระปิดกระปิดเปล่าเนี่ย
กว้างเก้าสิบเซน
โอ้โห
อ่า แล้วเก้าอี้ก็เล็กๆที่จริงอ่ะเรามีเก้าอี้ตัวสองตัวเก็บไว้ในรถเนี่ย แทบไม่กินที่เลย
อืมอืมโอ้ไม่กินที่เลย
เดี๋ยวดูโต๊ะผมนะตากแดดตากฝนไม่เป็นไร
โอเค
อ่า
อ่าผมมีมีให้ดูอีกเดี๋ยวมาดูว่าอีกชุดผมคืออะไร
ผมก็มีชุดเล็กอีก
อ่า
อ่าน่ะ
ชุดนี้คือชุดที่ผมเรียกว่าชุดโปรดเพราะผมเป็นคนชอบเก้าอี้ตัวนี้มากคือ Coleman Folding Chair เพราะหนึ่งเนี่ยนั่งสบาย
อืม นี่ร่องรอย ผ่านศึกเลย
กางง่ายทนทานยิ่งไปชายหาดเนี่ย work มาก
<laughs> เออเห็นประจำชุดนี้
แล้วมากับ โต๊ะ นี่คือเป็นโต๊ะอลูมิเนียมนะครับผมพับง่ายพับเหลือแค่นี้เองสามารถปรับสูงเตี้ยได้
อืม
พื้นที่ก็เนี่ยอยู่ประมาณแค่นี้ผมว่าเก้าอี้นั่งสบายมีโต๊ะ ใส่ตรงใส่เต็นท์เหลือเฟืออ่าของคุณมีอะไรให้ผมดู
อ่า ของผมเหรอก็เป็นชุดที่ผมใช้ประจำเหมือนกัน
อ่า เห็นไหม
นี่ เก้าอี้ ผ่านศึกเหมือนกัน
อ่า
โอตะคุ
โอตะคุกางง่าย
กางง่าย นั่งเอนแล้วก็
โอเค
โต๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบตัวที่เป็นอลูมิเนียมที่มันตากแดดตากฝนได้
อ๋อนี่เป็นเขาเรียก top row ใช่ไหมอ่า
ใช่ top roll แล้วก็ยืดขาได้
ก็ถือว่ามีพื้นที่เหลือเฟือนะเนี่ย
โอ้เหลือเฟือดูดิแทบไม่เสียอะไรไปเลย
อ่า เมื่อกี้เห็นเก้าอี้ที่พับเก็บในรถ มันกินพื้นที่น้อยใช่ไหมแต่พอมากางแล้วมันกินพื้นที่เยอะมาก
อืม โอ้โห มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไล่ดูแต่ละชุดดีกว่าว่าที่เราแนะนำเนี่ยมันมีอะไรจุดเด่นอะไรบ้าง
อ่า ได้ ได้เลย
เอาของตู้ก่อนเลย
อ่ะของผมก่อนเลย
อ่ามีจุดเด่นอะไรบ้างชุดเนี้ย
โอ้โหชุดนี้อะครับ หนึ่งเลยที่ผมชอบที่สุดขาเขาเนี่ยสามารถยืดขึ้นลงได้โดยอิสระ
ครับผม อืม อ๋อ
อันนี้คือสภาพที่เตี้ยสุดนะ
ครับ
แล้วก็จะสูงขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วก็ยืดขาเดียวก็ได้เผื่อเราไปเจอหลุม
อ่า <laughs>
อ่า ข้อต่อมาเวลาพับเนี่ยเขาเป็นทรงกลม
ครับผม ทรงกลมก็คือตัวตัวตัว top เนี่ยเป็นเขาเรียก roll top
อ่าเป็น roll top แล้วพวกนี้ก็จะรวบเข้ามา
อ่า
ยัดใส่เขาก็มีถุงมาให้
อ่าโต๊ะใหญ่กว้างขวางแต่ว่าม้วนเก็บไม่ใหญ่
สวยๆเลย แต่ว่าม้วนเก็บแล้วไม่ใหญ่ทีนี้เนี่ยดีที่ว่าหน้า
อ่า
top เนี่ยเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมอืม
มันก็เวลาที่ฝนตกก็ไม่ต้องเก็บ
อ่าไม่มีสนิม
เอาเอาเตามาของร้อนๆหกใส่
อ่า อ๋อนี่ดีนี่ดีใช่
ไฟหล่นใส่ ได้ไม่เป็นไร
แล้วชื่อรุ่นอะไรเนี่ยที่เนี่ย
Egg Roll Table
Egg Roll Table ความยาวเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบครับ
ว้าวกว้างมากแข็งแรงทนทาน
อ่ากว้างมาก ตัวนี้ผมใช้ประจำเลย
อ่าและเก้าอี้อ่ะที่บอกว่าดีๆเนี่ย
นี่โอตาคุ
โอตาคุ
เบามากประมาณตัวหนึ่งสองกิโล
อ่า พับเก็บ
ง่ายมีถุงใส่ให้ด้วย
อ่า แต่ว่าที่จริงมันจะเอามาสี่ตัวทำไมมันมาสามอ่ะ
ลืมเลยดิ <laughs>
เอาเลย <laughs> ก็เก้าอี้นั่งสบายนะครับผมผมว่าโต๊ะก็แข็งแรงทนทานถึกดี
อ่ะเก้าอี้นี่มันจะนั่งแบบเอนหลังได้ แล้วก็สบาย
อืมอืม
สบายกว่าที่เห็นว่ามันตัวเล็กๆอ่ะ
ชุดนี้คือชุดผมว่าชุดโปรดผมเลยเพราะผมเป็นคนชอบเก้าอี้เขาเรียกเก้าอี้ folding chair
ที่มันกางง่ายๆแบนๆเออ
กางง่ายมากนะครับผมเนี่ยพับเก็บมีมือถือและที่ชอบที่สุดคือโครงสร้างมันเนี่ยคือโครงสร้างมันวางได้ทุกพื้นที่เลยเก้าอี้ริมหาดเนี่ยชอบมากใช่
อ๋อ เออใช่ มันไม่มีขานะมันเป็นคาน
มันจะไม่จมใช่ผมแล้วก็ทนมาก
เออใช่ทนทนครับ
พัดไม้แล้วก็โต๊ะตัวใหม่เนี่ยมันชื่อว่า Spider เป็นอลูมิเนียมนะครับ
โห นี่พี่บีลองใช้มาจนแบบ
อ่า ใช่ครับผม
สุด
แล้วก็สามารถแน่นอนทำกับข้าวได้แล้วก็คือพับรวบพับพับกลาง
ๆ อ่ะพับกลางก็จะเก็บแบนๆ
อ่าตอนนี้คือขนาด เก้าสิบเซน
นะฮะ
ถ้าคนอยากได้ใหญ่หน่อยก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มี
อืม
แล้วก็เราก็มีสามารถต่อขาได้นะครับต่อขาขึ้นสูงอีก step นึงได้
อ่า
เดี๋ยวเราพับให้ดูก็ได้ครับ
อืม
ถ้าเราจะต้องการให้มันสูงขึ้นอ่าตัวต่อก็แค่เอาขา
อืม เสียบเข้าไป
สี่ขาง่ายๆนี่ชุดคุณเหรอนี่อะไรบ้าง
ใช่ มันคล้ายๆชุดสไปเดอร์ของพี่บี
อ่า
มันเป็นข้างหน้าเป็นตะแกรงเวลาเราทำน้ำหงน้ำหกอะไรก็ไม่ต้องกลัว
ครับผม เหมาะเหมาะกับเรามาก
แต่ถ้าดูชุดเมื่อกี้แล้วชุดนี้ก็ต่อขาได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าชุดนี้รับประกันสามปี
โอ้โห
สินค้าทั้งหมดของ Black Deer น่ะรับประกันสามปี
เยี่ยมเลย
น่าใช้ครับ
ก็จริงๆครับพับพับกับต่อขาได้คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อ่า
ส่วนเก้าอี้ตัวนี้คือเก้าอี้หญิง
อ่า
พับแล้วก็เล็กขนาดนี้
ครับผม
เอาไปไหนก็ง่าย
โต๊ะนี่คือกว้างเท่าไหร่
เก้าสิบครับ
เก้าสิบก็นั่งนั่งเก้าอี้ก็นั่งสบายนะแล้วมันพับเก็บยังไงบ้างอะเก้าอี้อะพับแบบไหน
อืม พับแบบรวบธรรมดาเหมือนเก้าอี้เดินป่าครับ
โอเค อ่าเก้าอี้โต๊ะก็เช่นกัน
โต๊ะก็เช่นกัน
ต่อขาก็พับกลาง
อันแต่อันนี้พับกลางแล้วก็จะแบนๆ
อืมอันนี้ประหยัดเนื้อที่ดี
เอาเป็นชุดประหยัดเนื้อที่เลย ใส่ไว้ในรถนี่แทบไม่รู้สึกเลยว่าติดไป
อีกชุดที่อยากนำเสนอนอกจากพับเก็บเล็กแล้วเนี่ยนั่งสบายด้วยกางง่ายเช่นกัน
อ่า เรื่องสวยงาม เป็นลายสวยๆ
อ่านี่คือเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะพับนะครับผม อ่าชื่อว่าลายเขาเรียกลายลาย puzzle ลายใหม่
อ๋อ เป็นลายใหม่ เมื่อก่อนจะเป็นโมเสอิกอะไรใช่ไหม
อ่าลายใหม่ อ่าใช่โครงสร้างอลูมิเนียม
อื ม
อันนี้ กางมาแล้วถึงเก้าสิบไอ้ร้อยยี่สิบเซนเลยนะ
อืม กว้างเลย
อ่า ใช่แล้วก็ต่อขาได้เช่นกันได้ง่าย
อ๋อเป็นสูงได้เตี้ยได้
อันนี้แบบ ดึงดึงก็
รูดเอา
สูงเลยใช่
อ๋อ
แล้วก็เก้าอี้เนี่ยก็ถือเป็นเก้าอี้ที่
โห
เป็นยอดนิยมเลย เพราะว่ามันพับเล็ก แล้วก็นั่งสบาย ที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันชื่อว่า
ใช่ ผมว่า
Healing Chair เอ็น เอ็กซ์ เอช บี
ถ้านับแล้วเนี่ยนะ ตัวนี้นั่งสบายที่สุด
ก็ดูดิคุณข้างหลังเนี่ยโอ้โหสบายมากเลย
แต่ทุกชุดเลยนั่งเอาหัวพิงได้เลย
พอเมื่อกี้ก่อนถ่ายเนี่ยพี่ก็นั่งตรงนี้สบายมาก <laughs> อ่ามีที่เก็บของด้านใน
<laughs> แล้วลมนี่พัดโปร่งนะตรงเนี้ยเย็นสบาย
แต่ว่าถ้าบอกว่าเด็กๆไม่ต้องการมี
อ่า ที่พิงคอ
ที่เราเนี่ยก็จะเป็น Healing Chair เอ็น เอ็กซ์ ธรรมดา
สำหรับคนที่ชอบนอนหลับ
พับง่าย อืม
ที่แคมป์อะนะ
อ่า ผมก็เป็นการแนะนำชุดโต๊ะเก้าอี้ที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้ ไม่กินพื้นที่ในรถนะไม่ว่าจะเป็นของชุด
อืม ฮะ
Coleman และ Blackdeer
อ่า ใช่ครับ
ใครอยากไปเที่ยวผมว่า หาเก็บไว้สักชุดครับ